สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับฮานอยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับ ไม่มีเพจนะครับ ไม่มีเฟซ นะครับ ไม่ได้ลงแนวทางที่ TikTok นะครับ ก็รับชมแนวทาง ช่องทางเดียวคือช่อง YouTube นะครับ อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูผลนะครับ ผลฮานอยพิเศษนะครับ ก็ออก 797 88 นะครับ ผมให้เด่นเมื่อวานไปเด่นที่ 8 กับ 7 นะครับ ก็ถือว่าใครนำ7ไปวิ่งไปลูดกับ 8 ไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ได้ทั้งคู่นะครับ ผมก็จับไม่ถึงเนาะ จับได้แค่ 78 กับ 70 ออก 79 นะครับ แต่ใครนำ7ไปวิ่งไปลูดนะครับ เข้านะครับ เข้าที่ 7 97 นะครับ ส่วน 8 นะครับ 8 ก็เข้านะครับ เข้าที่ 88 นะครับ ส่วนตัวเจาะก็ ไม่เข้าเนาะ เพราะว่า พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ <coughs> ครับเรามาตาม ผลฮานอยปกติกันต่อนะครับ ฮานอยปกติผมให้เด่นที่ 5 กับ 6 นะครับ ก็ผลออกที่ 07632 นะครับ 07632 เน้นให้ที่ 5 ไม่มานะครับ มาที่ 6 นะครับ เข้าที่ 6 ใครนำ6ไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ ส่วน ชุดวินที่ว่าผมก็แนะนำไปเนาะก็บอกได้ว่าเลขทุกตัวในนี้นะครับ ถ้าตัวไหนซ้ำกันให้ตัดออกแล้วก็นำไปวินนะครับ ก็ถ้าใครนำไปวินนะครับ ชุดนี้ก็จะได้ 32 นะครับ มีติด 32 นะครับ ส่วนที่ใครนำไปวินก็ มันก็ติด 78 นะครับ ไม่เข้า แต่ว่าใครวิ่งลูดเข้านะครับ ส่วน 6 ก็วิ่งลูด ใครนำไปวิ่งลูดก็เข้านะครับ เข้าที่ 76 นะครับ ผมจับได้แค่ 63 เนาะ แต่ถ้าใครวิน ได้นะครับเนี่ยได้ มี 7 ตัวหนึ่งด้วยเนาะ 76 ก็ได้นะถ้าวินในชุดในนี้นะครับ ครับเรามาดู ผลออกนอย VIP นะครับฮานอย VIP ก็ ให้เด่นที่ 6 กับ 3 นะครับ ก็ VIP วันนี้ก็หลุดนะครับ ผลออก 029 นะครับ 20 ก็ถือว่าหลุดส่วนแต้มรวม แต้มรวมผมให้รูด1เนาะ ชอบ1ไม่มานะครับเรามาดูว่า ตัวไหนมา น้อยไหนมา แต้มรวมวันนี้ก็มาแค่3ตัวเดียวนะครับ เข้าที่32ครับปกติเข้าหน่อยเดียวนะครับวันนี้ ครับเรามาตามกันต่อครับ วันที่12เดือน5พ.ศ. 2567ครับ ครับก็ทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรเลขของผมก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะครับทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าแนวทางไหนจะเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เจาะจงก็ไปครับว่าแนวทางไหนนะครับจะเข้าตลอดนะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ครับเรามาดูฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้เด่นที่6 กับ 8 นะครับ ฮานอยพิเศษให้6 กับ 8ส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะให้3ชุดเหมือนเดิมครับผมเจาะที่6นะครับ ก็เจาะที่6 1 6 2แล้วก็6 3จุด3ตัวก็4 6 3นะครับ กับใครไม่ชอบ6นะครับผมเน้นให้ที่6นะครับไม่ชอบ6ก็จับที่8นะครับ ไม่ชอบ6จับที่8ตัวประกบก็อยู่ด้านหลังนะครับก็มี8 1 8 2แล้วก็8 3นะครับ ส่วน3ตัวก็4 6 3มาดูฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติวันนี้ผมให้เด่น นะครับให้เด่นที่7 กับ 3นะครับ ให้เด่นที่7 กับ 3ส่วนตัวเจาะนะครับ3ชุดเหมือนเดิมครับเน้นให้ที่7นะครับจับที่7มี7 2 7 2 7 3แล้วก็7 8จุด3ตัวก็ จับไปที่1 7 8นะครับ 178 หรือ781ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ที่7นะครับเน้นให้ที่7ใครที่ไม่ชอบ7นะครับก็จับที่3ก็เป็น32 33แล้วก็38นะครับส่วน3ตัวนะครับ178นะครับ ใครจะวินนะครับก็ใช้เลขในนี้แหละครับวินตัวไหนที่ซ้ำกันก็ตัดออกให้เหลือเลขตัวเดียวนะครับอย่าง7มี มาผมจับที่7ก็มีมาทุกหลักนะครับเห็นไหมครับ <coughs> ถ้าท่านจะจับวินท่านก็จับ2 3มี1ด้วยมี1 2 3 1 2 3 7 8นะครับก็ได้ชุดวินนะครับก็จะอยู่แค่นี้นะครับ ก็มี1 2 3 7แล้วก็8จุดวินนะครับ ส่วนพิเศษก็เหมือนกันครับพิเศษก็ มี1 2 3 4 6 8ชุดนี้1 2 3 4 6 8นะครับ1 2 3 4 6 8นะครับชุดวิน ก็เลขทั้งหมดในนี้แหละครับก็ตัวไหนมันซ้ำกันก็ตัดออกนะครับก็ใครจะเล่นเลขเบิ้ลก็เล่นตาม เลขเด่นนะครับก็มี6 6 8 8 7 7 3 3แต่ตัวที่เบิ้ลผมก็เด่นมากที่สุดผมก็จับในแต้มรวมให้นะครับ ครับเรามาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับผมให้เด่นที่ VIP ให้เด่นที่2กับ8นะครับ VIP ให้เด่นที่2กับ8ก็จับให้3ชุดนะครับก็มี ผมเน้นในที่8นะครับก็มี8 1 8 2แล้วก็8 3จุด3ตัวก็6 8 2ครับ มาดูตัวเน้นผมเน้นที่8นะครับจับที่8ไม่ชอบ8จับ2นะครับ ตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าไม่ชอบ8ก็2ก็มี2 2 2 1 2 2แล้วก็2 3นะครับ จุด3ตัวก็6 8 2นะครับจุดวิน นะครับก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีอะไรก็ชุดวันนี้ติด1 2 3เยอะเนาะ ก็มี1 2 3 1 2 3 6 8นะครับ1 2 3 6 8นะครับชุดวิน ก็อยู่ในนี้ทั้งหมดถ้าใครจะวินนะครับ หรือว่าจะเล่นรูดหรือว่าจับ3ชุดนี้ก็ได้นะครับชอบ8จับ8ชอบ2จับ2นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมวันนี้ผมให้เด่นรูดที่ เด่นรูดที่6กับ8นะครับ เด่นรูดที่6กับ8แต่ผมชอบวันนี้ผมชอบ6นะครับ แต่มันก็มีโอกาสมาทั้งคู่นะครับ6กับ8แต้มรวมส่วนใหญ่จะมาทั้งคู่นะครับมี เมื่อวานมีวันที่11เนาะวันเมื่อวานนี้ก็ มาตัวเดียวนะครับ มาน้อยเดียวด้วยนะครับ ส่วน เด่นในสูตรนะครับ พวกเด่นในสูตรก็มาครบนะครับ เมื่อวานนี้ ส่วน วันนี้ก็ให้ที่6กับ8นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลก็มี11นะครับ กันเบิ้ล1166แล้วก็88 88ออกแล้วแล้วก็ระวัง33ไว้นะครับ88ออกแล้วเมื่อวานนี้เนาะ ก็ให้ระวัง33ไว้ตัวแทน8นะครับคือเลข3ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับ วันที่12เดือน5พ.ศ. 2567นะครับฮานอยพิเศษนะครับผมให้เด่น ที่6กับ8นะครับก็ เจาะให้ที่61 62แล้วก็63นะครับ ไม่ชอบ6จับ8นะครับ81 82แล้วก็83นะครับจุด3ตัวก็463นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ให้เด่นที่7กับ3นะครับผมก็เน้นให้ที่7นะครับ ไม่ชอบ7ก็จับ3นะครับผมจับที่7 7 2 7 3แล้วก็78นะครับไม่ชอบ7จับ3นะครับ32 33 38นะครับชุด3ตัว178นะครับ ครับไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะครับให้เด่นที่2กับ8นะครับผมเน้นให้ที่8นะครับจับเจาะให้ที่81 82 83นะครับไม่ชอบ8จับ2นะครับ21 22แล้วก็23นะครับ จุด3ตัวก็682นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับคำว่าแต้มรวมคือ3นอยนะครับ3นอยคือพิเศษปกติ VIP นะครับมีโอกาสมาทุกนอยนะครับแต้มรวมนะครับก็ให้เด่นรูดที่6กับ8นะครับส่วนผมชอบนะ วันนี้ชอบที่6นะครับ ส่วนตัวเจาะ ส่วนกันเบิ้ลขอไปส่วนกันเบิ้ลก็มี11 66แล้วก็88นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็ แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 12 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับโชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ